ฮุนได โมบิลิตี้ ประเทศไทย เปิดตัว H-SPACE ศูนย์บริการแฟล็กชิพแห่งใหม่ พร้อมส่ง สตาร์เกเซอร์ X ตัวท็อปรุกตลาดรถ MPV เต็มสูบ ฮุนได โมบิลิตี้ ประเทศไทย ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์นั่งส่วนบุคคล และรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ของฮุนไดในประเทศไทย ประกาศเปิดตัว H-SPACE ศูนย์บริการแฟล็กชิพแห่งใหม่อย่างเป็นทางการ บนถนนวิภาวดีรังสิตด้วยเนื้อที่ถึง 7.45 ไร่ นำเสนอธีมการตกแต่งใหม่ระดับโลกของฮุนได พร้อมด้วยพื้นที่ฝึกอบรมบุคลากรทันสมัย และคลังอะไหล่ที่ใหญ่ระดับแนวหน้าในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมสร้างปรากฏการณ์ใหม่สู่วงการยานยนต์ไทย ด้วยสุดยอดโซลูชันบริการ และนวัตกรรมล้ำสมัยแบบครบวงจร ขณะเดียวกัน ทางฮุนได โมบิลิตี้ ประเทศไทย ยังได้ทำการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ อย่าง ฮุนได สตาร์เกเซอร์ X เพื่อชิงส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์ในกลุ่มมินิ MPV อีกด้วย
H-Space เนี่ยเราต้องการที่จะนำเสนอประสบการณ์ใหม่นะครับแทนที่จะเป็นโชว์รูมและศูนย์บริการธรรมดา เราใส่สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นเข้าไป ใส่เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นเข้าไปครับ เรามีองค์ประกอบครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูม Service Center Body and Paint นะครับแล้วก็เป็น Training Center ด้วย ในส่วนของศูนย์บริการนะครับที่ครบเต็มรูปแบบแบบนี้นะครับจะมีที่นี่ที่เป็น flagship แต่ในส่วนของผู้จำหน่ายของเราต่างๆเนี่ยก็จะถูกปรับปรุงด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า GDSI 2.0 Global Dealership Space Identity 2.0 ให้ปรับรูปลักษณ์ให้ทันสมัยแบบนี้เพิ่มขึ้นเข้ามา แต่ในแง่สิ่งอำนวยความสะดวกก็ต้องเรียนตรงๆครับว่า flagship ที่นี่จะครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ปัจจุบันศูนย์บริการนะครับที่ลูกค้าสามารถนำรถเข้าบริการของฮุนไดได้เนี่ยมีทั้งหมด 33 สาขาทั่วประเทศ เรามีแผนที่ขยายเพิ่มขึ้นเป็น 40 สาขาในปีหน้า 60 สาขาในปี 2025 นะครับแล้วก็ 80 สาขาในปี 2026 ครับ สตาร์เกเซอร์ X นะครับเรามีการปรับโฉมนะครับเพื่อให้มันดุดันมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าฮุนไดยังพร้อมที่จะจำหน่ายรถทั้งในรูปแบบ ICE รูปแบบ Hybrid และรูปแบบ EV ในอนาคตนะครับซึ่งก็สามารถที่จะติดตามกันได้ต่อไปนะครับก็ อาจจะเกริ่นไว้นิดนึงครับรอพบกับความตื่นตาตื่นใจของฮุนไดในงาน Motor Expo ปลายปีครับรับรองว่าเรามีรถรุ่นใหม่ๆมาให้หวือหวากันแน่นอนครับ